ดีแม็ก Gold Series ครับแม่รถแม่สิบปีแล้วนะสิบปีนะเสียนัดครับวันนี้มาใส่ท่อหน้าเพลาซิ่งๆนะแล้วก็ remap ครับ stage สองควันประมาณสัก หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเบิ้ลตัดสับระเบิดนะ ไม่อายใครไม่อายใครเดี๋ยวมาดูกันนะสำหรับตัว ดีแม็ก เก่าตัวนี้เป็น Highlander ยกสูง cab นะฮะล้อเดิมอยู่เลยนะเดี๋ยวรอตังเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนล้อหน่อยเดี๋ยวเฟี้ยวแน่นอนนะเปลี่ยนล้อเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางหน่อยโหลดนิดๆเท่แน่นอนครับสวัสดีครับคุณนัท
สวัสดีครับ
ตัดโหดเลย
ครับผม
คันเร่งตึงปะ
ตึงครับ
ไม่รอรอบแล้ว
ครับผม
ของเดิมอืดนะ
อืดมากครับ
อืดนะอืดนะ
ครับผม
อันนี้รถมรดกครับรถมรดกนะเขายกให้เขายกให้นะป่าเขายกให้นะครับแม่นะมาจากขอนแก่นเลยนะมาจากขอนแก่นเลยฟังเสียงเบิ้ลตัดกับควันหกสิบแปดสิบครับนัดเบิ้ล หัวฉีดเดิมนะครับเนี่ยหัวฉีดเดิมนะเดี๋ยวดูควันตอนวิ่งครับว่าเล้าแค่ไหนเบรกมือลง ใส่เกียร์หนึ่ง พร้อมแล้วไป ใส่ควันใส่ควันเขาว่างั้นนะครับหัวฉีดเดิมเลยนะหัวฉีดเดิมเลยนะจูนแบบว่าขับสนุกใช้ยาวๆเทอร์โบไม่พังนะครับแต่คลัตช์อาจจะลื่นนะเพราะขับเก่งเหลือเกิน <laughs> คลัตช์อาจจะลื่นนะครับคนที่ขับเก่งจริงนะครับ นี่ เอฟ ซี ครับติดตามมาหลายปีแล้วนะครับมาจากขอนแก่นเลย อ่ะดูขากลับครับ สอง สาม โอ้โหไข่เกียร์แม่นมากครับ นี่ เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วเลยครับ ขอบคุณจากใจครับ remap PowerX สไตล์ช่างแบงค์ครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ